ยิงทีนึง อีเทลก่อนแล้วกันได้แล้วผมได้ โบเคนสเปียร์วันเนี้ย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
สวยมันมานอกมันมานอกมันมานอก
Has been defeated. You have defeated an
นี่ตัวหนึ่งลิงน่าจะโลเพราะว่ามันโดนผมไป
สวย
An ally has been defeated.
ไม่รอดหรอก ไม่รอดหรอก
Make me feel so.
ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HALLCOOLGAMER กันอีกเช่นเคยนะครับ เก่านี้เราอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Kriknak ด้วงเองทุกคน ไปครับไม่รอช้าแต่รออย่างใดแต่อย่างใด แล้วจะทำการป่านะครับทุกคน Kriknak ป่า ก็หลายๆคนก็เคยเห็นคลิป Kriknak ผมป่าแล้วนะครับ ก็เรามาดูว่าแผ่นนี้ก็น่าจะแรงอยู่พอสมควรนะทุกคน ที่ผมหยิบ Kriknak เพราะว่าอะไรทุกคนผมว่าจะลองแบบว่าลองทำนาทีดูนะครับว่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Kriknak มันจะสามารถ ทำเวลาได้ไหมทุกคนผมพยายามอยากให้จบแบบ7 นาที8 นาทีอะไรเงี้ย คือมันอาจจะเป็นไปไม่ได้สำหรับผมเลยแล้วแหละ เนี่ยไม่ได้แล้วเพราะเพื่อนตายแล้วนะทุกคน ตายไม่พัก ก็ผมเจอกับลิงด้วยนะครับก็เลยต้องเอา Kriknak มาเล่นด้วยเอามาตัดลิง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เป็น Kriknak เป็นตัวที่แบบเกมไวทั้งต้นเกมทั้ง late นะทุกคน แบบว่าคือของมาปุ๊บอย่างแรงอ่ะทุกคนผมบอกเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เนี่ยพอ4ปุ๊บ เดี๋ยวแล้วทำไมเพื่อนไปแจกขนาดนั้นนะ
สุดยอด
ไม่เอาจริงดิเนี่ยเราได้โจแน่นอน เอา ไม่มีฟิกแล้วมึงอ่ะไม่มีฟิกแล้วเพื่อน ตายยอมรับซะ แล้วเลนนี้ไม่มีจริงเหรอทำไมไม่อยู่เป็นนู้นกันหมดอ่ะ คืออะไรครับ เอาจริงดิเลนดาวไม่มีจริงเหรอ เฮ้ย ลิงไปไหนวะ ลิงไปไหนทุกคน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่ผมจะ เอาดิเอาลิงอ่ะไอ้คิกที่เอาดิ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเอาเองเอาคนเดียวได้ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่ง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เนี่ย เขาเข้าผมไม่ทันอยู่นะโจ๊กเกอร์ เราได้บูจากลิงมาแล้วลิงไม่มีบูเล่น แล้วทำไมเพื่อนไปแจกกันขนาดนี้ผมไม่เข้าใจเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยแต่เทลมันกดป้อมเดียวทุกคนผมต้องเอาเทลแล้วแหละ ของผมมีไบโอนะผมว่าสู้เทลได้นะไบโออ่ะ เพราะว่าต้องรอ late อะ late อยู่อะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ยิงตัวแตกอะผมบอกเลยไบโอ เนี่ยแล้วไบโอเราไปเลนนู้นแล้วอะเลน
Enemy has been defeated.
off แล้วอะ คืออะไรก่อน จะตายไหมเนี่ย ไอฮอนก็ช่วยมาได้ บวกกันอย่างโนเนียนัวนัว เอาเป็นว่าผมรีบทำเกมรีบฟาร์มดีกว่าทุกคน เดี๋ยวผมได้ของปุ๊บขึ้นโบเคนแล้วก็รีบใส่เลย ไปต้องไป fight กับเพื่อน คือเพื่อนตายไม่พักเลยอ่ะ ผมไม่เข้าใจ เลยโอเคเราจะออกเป็น Broken Spear Broken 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 มาดิ มึงรู้เหรอ โอเคบูฟรีสปอยแล้ว ลิงอยู่ปะเนี่ย ไม่เอามั้งลิงไม่เอาบูหรอกมั้งดีแล้วแหละดีแล้วลิงไม่เอาบู
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอเค เดี๋ยวผมทำการเทรดล่างเลยนะทุกคน กดล่างก็ได้ไปกดบนกันไป
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาโจ๊กเอาจริงเหรอโจ๊กขอโทษได้ปะล่ะโจ๊กขอโทษได้ปะล่ะผมโดนผกจริงว่ะ
An ally has been defeated.
เอาแหละแล้วตื้อตอนนี้เลนบน เหมือนจะแหกหรือเปล่า
โง่อะไบโอ
เอาอะไรไม่
Your tower has
เมื่อกี้เหมือนมีเสียงนิดๆน้อยๆทุกคน ผมต้องปิดเสียงเขาไปแล้วนะ
Dragon has been defeated.
โอเค เหมือนจะมีปากมีเสียงกันนิดๆหน่อยๆ จะบอกนะฮอนต้องแบกเกมนี้ ผมต้องรีบแล้วแหละต้องรีบต้องแหละต้องเอาตัว อีเทลก่อนเพราะอีเทลโอ้ยเทลยังไม่ตายนี่ว่าไวโอยิงป้อมทีเพื่อน ยิงทีนึง อีเทลก่อนละกันได้แล้วผมได้ Broken Spear
โจมตี
I has been defeated. Onslaught.
ชิบหายละชิบหายฮอนละ ยา
Shut down.
โดน shutdown เลยเว้ย ต่อไปก็จะออกเป็น เฮ้ยเอาบอดัมดิ ไม่ถึงจริงเหรอวะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จะบอกนะว่าเกมนี้ฮอนต้องแบกกับเพื่อน
Your tower has been destroyed.
ไอโอเดินเกมแปลกๆนะทุกคนผมว่าเกมเนี้ย พี่แกเดินแปลกๆแล้ว
Your team has destroyed a tower.
แค่นั้นแหละ ไม่รู้ใครเปิดไมค์ผมปิดไปแล้ว เปิดเวอร์มาแล้ว ต่อไปก็จะออกเป็นมีอาร์มเพิ่มความแรงให้กับตัวด้วงเรานะทุกคน เอาจริงดักนี้หมดเลยเหรอ กลางโอ้โหเดินอย่างนี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เรียบร้อยเดินเกมแบบนี้
Your tower has been destroyed.
ตบหลัง เฮ้ยเอาดีไบ
An enemy has been defeated.
โอ้โห มาหลอดโดดแบบนี้
An ally has been defeated.
ผมบอกเลยว่าพื้นแตก ไหวเทลปะเนี่ย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
สวยมันมานอบมันมานอบมันมานอบ
Enemy.
ไปสิมันมามอบมันมามอบ มันคิดว่าไม่น่ารอดอยู่แล้วนะ เกมไวไหมเนี่ยไม่ไวแล้ว เพื่อนเดินเกมแบบนี้ผมว่าเกมไม่น่าไวแล้วทุกคน ผมพยายามเล่นให้ไวๆนะ อย่าไอลิงอยู่ไหนวะไอลิง52
ช่วยดู ไวโอเลต
เอามันก็ได้ โอ้แม่งคุมตามว่ะ ผมก็ลืมไป อะไร รู้ คิกซี่มันตายนะเว้ยคิกซี่มันตายนะเว้ยเพื่อน ไม่ได้จริงหรอ เอาไปโอไม่ช่วยเพื่อนเลยอ่ะ อ๋อหยอดพันนิใส่ด้วย
Destroyed a tower.
มาทีว่ะลิง นั่นแหละกลับดีต่อเฮ้ยกลางว่ะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้โห
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ด่วน โอ้คิกซี่นี่ หยิบมาถือว่าได้สวยมากนะคนคิกซี่น่ะแต่ว่าเขาเล่นแบบนี้ผมว่าไม่น่ารอดนะ
ไวโอเลต
โอ้ไวโอกับโจ๊กเกอร์ไม่น่าสู้ไหวอยู่แล้วเฮ้ยได้เฉยปะ
An enemy has been defeated.
ผมต้องเอาไอเทลมันตัวดี โอมิอาผมมานะ
An ally has been defeated.
เพื่อนเป็นไงวะเนี่ยไปอยู่ล่างกันหมด ไม่ เอ้ยแทนที่จะหยุดให้หยุดแล้วนะ แต่มันคุมไปแล้วนะ เล่นไม่ได้ด้วยดิไวโอตายไม่พักเลยว่ะทุกคน
An enemy
โอ้โหลิงคีด้วย ขึ้นคีเฉย
An enemy has been defeated.
โดดสวยนะ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
นี่ตัวหนึ่งลิงน่าจะโล
สวย
เพราะว่ามันโดนผมไป
Ally has been defeated.
ไม่รอดหรอก ไม่รอดหรอกไม่รอดหรอกอิงลิงไม่รอดหรอกเก็บเอสด้วย
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
ใครเกิดปะ
Team has destroyed a tower.
อ๋อไอ้นี่เกิด ไอ้นี่เกิดต้องถอย ไอ้นี่เกิดต้องถอย มันเป็น mage ที่ ระยะ damage ไกลแรงเนอะทุกคน บ้าเนี่ยเลือดเลยแค่นี้เอา Dark Slayer
ช่วยดู
โอ้ยไวโอ เดินอย่างนี้เลยเหรอ ไปแล้วมั้งน่ะ
An ally has been defeated.
เหมือนไวโอมาแจกว่ะโยกดาวอ่ะเพื่อน โอ้โหอย่าบอกนะไวโอโยกดาว ไม่ได้ละ ได้ประวัติท่านอยู่มั้ง โอเค กลับบ้านก่อนได้ปะล่ะกลับบ้านก่อนได้ปะ
ถอย
เฮ้ยโหมาหลอก
Ally has been defeated.
เขาก็น่าจะรู้นะผมกลับบ้านอยู่ผมโล
Your tower has been destroyed.
โอ้โห แม่งซอเสยผมเลยทุกคน เทลโอ้ยไบ
Enemy double kill.
ไม่โอไม่แรงอีกเหรอ โอเคผมจะสับของก่อน ถือโอกาสสับของไปในตัว มาดูไวโออ่อนลงทาวิ่ง โกวิ่งหนีไม่ทันเหรอ ไวโอมโกวิ่งหนีไม่ทันหรือคืออะไรก่อน ฮะ ไม่เราต้องเอาตัวบางๆนะเพราะว่าฝั่งเขามีเมา มันก็จะเดินตามมาสิโว้ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An ally has been defeated.
ไม่ถึงโว้ย
You have been defeated.
อ๋อมันโดดด้วย
An ally has been. Ace. Enemy ultimate. Your tower has been destroyed.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
โอเคครับผมเกมไวที่สุดที่เคยเล่นมาก่อนนะครับผมสำหรับเล่นด้วงผมแพ้นะครับ ไม่มีท่าเลยทุกคน เจอแบบนี้ปวดหัวคุมขมับแน่นอนเจอไวโอแบบนี้ อ่ะ MVP ครับม่วงเอามาทำไมก็ไม่รู้นะครับผมทุกคน โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง HALLCOOLGAMER กันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you.